พร้อมแล้วเริ่มเลยค่ะ
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชาย
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชาย
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายวาสนาเรื่องครับ
วันนี้จะมาแสดงละครปฐมพยาบาลเรื่องอะไรคะ อ่าผู้ที่กระดูกหักนะคะ เชิญรับชมค่ะอันเด็กๆ ปรบมือเป็นกำลังใจให้เพื่อนค่ะ
ณวันหนึ่ง ที่หอประชุมโรงเรียนวัดแหลมฟ้าผ่า มีเด็กชายชื่อสมใจกำลังเล่นบอล แต่ในขณะที่เด็กชายสมใจกำลังเล่นบอลอยู่นั้น ได้มีเด็กชายนาที วิ่งมาแย่งบอล จึงทำให้เด็กชายสมใจล้ม แต่เด็กชายสมใจเอาแขนลงพื้นจึงทำให้แขนหัก และในขณะนั้นมีเด็กชายยุติธรรม และเด็กชายพีรพัฒน์มาเห็น จึงเข้ามาช่วย เด็กชายพีรพัฒน์จึงวิ่งไปบอกครู แต่ยังมีอีกสองคนที่ช่วยปฐมพยาบาล วิธีปฐมพยาบาลดังนี้
อ๋อค่ะ เดี๋ยวครูตามไปค่ะ ไปเลยจ้านำไปเลยจ้า
เอาไม้แข็งมาดามและเอาเชือกมาผูก เพื่อไม่ให้กระดูกกระดูกเคลื่อน และพาไปอนามัย
นักเรียนพาไปอนามัยเลยค่ะ อย่าลืมบัตรเหลืองด้วยนะคะ จบไหมคะจบนะคะ อ่ะปรบมือให้เพื่อนค่ะ เรียบร้อยอ่ะเชิญนักแสดงค่ะ อ่านักแสดงค่ะ